ก็วันนี้มาดูให้อาหารว่างเด็กๆครับวัวในคอกครับ อืม ก็กินกันไม่เงยหัวกันเลยครับตอนนี้ แม่นี้ก็เนี่ยเพิ่งท้องท้องแรกครับตอนนี้ท้องแรกอันนี้จด เอฟ หนึ่ง แล้วแม่มัน อันนี้ท้องกับตัวบาร์มัน ท้องได้ประมาณสี่เดือนแล้วสี่ห้าเดือนแล้วตอนนี้ อ่าก็ลุ้นครับตอนนี้ลุ้นอันนี้แม่ท้องแรกครับตัวสาว อันนี้ตัวเล่ตัวผู้ ตัวนี้เด็กชายจูเนียร์ เลือดร้อยอันนี้ทำ ไอ วี เอฟ มาเลย อันนี้ปีกว่าแล้วครับตอนนี้ปีกว่าแล้ว อ่าเดี๋ยวค่อยจำหน่าย ส่วนแม่ตัวนี้ท้องท้องเริ่มลงแล้วตอนนี้ท้อง ตัวนี้ก็ท้องบีฟมาสเตอร์ครับตอนนี้ ท้องเจ้ารู้สึกจะเป็นเจ้าโฟโต้ครับตอนนี้ อยู่ประมาณสองเดือนคลอดครับ ท้องเริ่มออกแล้วครับตรงนี้ท้องเริ่มออกแล้ว อีกตัวหนึ่งอยู่โน่น ฝั่งนี้เป็นคอกรวมครับ คอกรวม ครับ ก็มีแปลง โซนข้างนอกให้เดินเล่นฝั่งโน้นครับข้างนอกข้างนอกโน้นครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้ท้อง ท้องแปดเดือนแล้วตอนนี้ แปดเดือนหน่อยๆแล้วจะคลอดประมาณวันที่ ยี่สิบกว่าๆเดือนหน้านมลงแล้วครับ อ่านมลงแล้วตอนนี้ท้องบีฟมาสเตอร์ครับตอนนี้แม่บาเล่ อันนี้ก็เริ่มลดอาหารหน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้ ตัวนี้ให้ลูกปีละตัว จริงๆเลยตอนนี้โอเคเลย คลอดสักสามเดือน ก็เป็นสัตว์ก็จัดเลยครับตอนนี้ โบ๊ทด้วยได้โบ๊ทชอบแม่นี้มาก <laughs> ก็กินหญ้าเสร็จก็ไปจัดการฟางต่อละ อันนี้ก็ลดอาหารหน่อยหนึ่งครับตอนนี้กลัวมันคลอดยากแต่บีฟก็ ไม่ค่อยยากเท่าบาร์มันนะเรื่องการคลอด ฝั่งนี้ อ่าฝั่งนี้ก็จด เอฟ หนึ่ง แล้วตอนนี้ บาร์มันตอนนี้อันนี้ก็ท้องเหมือนกันครับตอนนี้ อันนี้คลอดสิ้นปีอะไรตอนนี้ นี่ ส่วน ไอ้ตัวเล็กนี่ก็เป็นบีฟมาสเตอร์ลูกเลดคอฟฟี่ ปีหน่อยๆนะตอนนี้ ก็แม่แม่ประจำคอก ตัวต่อไปนี่จด ซี หนึ่งเรียบร้อย อ่าย้อนแสงหน่อยครับ อืม ตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็ท้องบีฟมาสเตอร์เหมือนกันตัวนี้ ท้องแล้วตัวนี้ วัวในคอกทั้งหมดก็จะคลอด สิ้นปีเนี่ยคลอดทั้งหมดเลยหกตัวครับ หมดท้อง เหลืออีกตัวหนึ่งครับ นี่แม่สีทอง แม่ตัวแรกของคอกเลยตัวนี้อันนี้ก็ท้องเหมือนกันครับตัวนี้ ห้าวหน่อยตัวนี้ห้าว อันนี้ท้องบาร์มัน ท้องบาร์มันครับตัวนี้ คลอดสิ้นปีนี่เหมือนกัน ก็โอเคครับมาอัปเดตให้ดู ฐานะของวัวในคอกว่าอะไรยังไงผมก็ยังเลี้ยงอยู่นะถึงวัวจะถูกไงก็ ก็ยังเลี้ยงอยู่ครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ก็เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมไป คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ